ครับผมได้เวลาแล้วครับ หลังจากล้างไป2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นฐานกับเขาแล้วละ เบิ่งเอาลุ้นเอา ตอนนี้ทีมงานกำลังมัดหางอยู่ครับ เส้นปูต้าบ้านเฮา มื้อนี้ บั้งสุดท้ายครับผม เบิ่งผู้ชมก็มากมายซะเหลือเกิน ช่วงนี้ก็ 80% แล้วครับ ทีมงาน รังสรรค์พัฒนา ศรัทธารังสรรค์นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการ ให้สไลด์แล้วครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อ โอ้ ไป โอ้ ไป โอ้ย อย่ามา
บ่อยากบอก
ไป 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 ไป
โอ้ย เพดาน 400 น้องเอ้ย
ที่ไรคอกสวยคนเดียวอยู่อะ งามตั้งหาบ้างนะ พอดีผลดีแท้ นี่คอกสวยบั้งเดียว
โอ้ งามสุดยอดบั้งนี้ กลับมือ ย่างแนมบ่เห็นเลยครับ
เฮ้ย ทางไป
มันบ่ไปใกล้ดอก
บ่ใกล้เอง ใกล้ไม่ต้องขึ้นหรอก